สวัสดีครับคุณผู้ชม อยู่ในรายการ วี จี ซี Club อยู่กับผมอโน และก็แขกรับเชิญคนใหม่ที่เราไม่รู้จักเลยชื่อ
มิกครับ
มิกครับสำหรับวันนี้จะเป็นการ fighting ระหว่าง deck เกียร์โคนิโคมึงจะนวดกูทำไม กับ deck กีเซ่ซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะตายห่าหรือเปล่า แต่มึงอย่าจับสิ มาเริ่มกันดีกว่า เอาจังหวะนี้
เราจะท
จั่วเลยครับพี่น้อง โอ้โห
โอ้โหย
โอ้โห
สุดเขตครับผมจังหวะนี้
ดูด
เกรดศูนย์เต็มมือหยอกหยอกหยอก
ถือว่าเป็นเกียรติมากที่เรามีพนักงานเซเว่นมาเล่นกับเรา
กูเป็นบ้าแล้วเนี่ย เอาละครับ การให้พี่ชายหน่อย ใครจะเริ่มก่อนเลยครับพี่น้องเอาแล้วครับ
จะนวดไปเรื่อยๆ
เอาแล้วครับ โอเค I am
เขามี
ดอช่างมันครับ เราไม่ใช้ ไรเป็นบัสเตอร์เบด
ตอนนี้ฝั่งเกียร์ครับได้ ride พีจีอันก้าลงมานะครับผมดูจากตัว
ดอครับ
deck แล้วครับไม่ค่อยหรูเลยครับผม
ไปจีโซน
ทางกีเซ่ได้ ride เกรดหนึ่งแล้วใบนีออนเรียบร้อยนะครับ
ตีครับ
เขาตีแล้วครับ ใจเย็นนะครับพี่น้อง
ไม่มี
ฝั่งเกียร์กาดมือนะครับผม
โจแล้วครับพี่น้อง สัตว์ โอ้ย
เครียดเลยทีเดียว
ฝั่งเกียร์ได้คอเกรดหนึ่งมาโจมตีนะครับผม
จบเถอะ
ห้าพัน
โอเคแต่ฝั่งของเจนีกานะ
จบเถอะ
รอเดี๋ยวนี่เล่นอะไรเนี่ย
ครับ
เฮ้ยนี่เรียกอะไรจีเน่อยู่
ความรักสวรรค์
ก็มันตีไม่ได้อ่ะ
เออว่ะ
มันตีไม่ได้อ่ะ
ไม่มีบายตีไม่ได้
เออ
ป้าง
ปล่อยครับพี่น้อง ตามผมนะครับ จัว ผมไล่เป็นบัสเตอร์เบด คอ น้องเกียร์โคนิโค
มีใบนี้ฟอยสองใบสนใจติดต่อได้
ตีเลยครับพี่น้อง
เข้าเลยพี่น้อง
เขาจะการไหม trigger หรือเปล่า ไม่มี trigger ครับพี่น้อง ตอนนี้เราจะตีด้วยสิบหกครับ โอ้โห
เข้าเลยครับ
เข้าเลยนะครับ เราเช็คได้ trigger แน่นอน บอก
เลิกเล่นการแล้วไปพากมวยเถอะ
เออ
เฮ้ยอ้าว
เออเลิกเลิกเล่นกันไปพักมวยเถอะ
แย่แล้ว อุ้ย ใบแรกแล้วอ่ะ
แปลครับ
เฮ้ยพี่ชายผมขอเล่นนะพี่มานั่งอัดดิ
อืมใจเย็น
ดอ
น่าเบื่อมากเลยอะ
จริงเหรอ น่าเบื่อเหรอ
เออ
ไลท์ความรักความรักสวรรค์
เฮ้ยเขาเขาจะเล่นแล้วชิบหายทุกคนทำไงดีวะเฮ้ยจะเล่นจะโอ้ยไม่
กลัวอะไรผล trigger เขาไม่มีเขามีแค่พลัง
เฮ้ยแต่เฮ้ยแต่แต่แต่ว่ามัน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 แข็งแกร่งอะ
แล้วกีเซ่มันเป็นเกรดสี่หรือเป็นเกรดศูนย์นะสรุป
โซสาม
เป็นศูนย์ไงทั้งคู่ไง
ทั้งคู่
อ้าวแล้วเราจะใช้ใช้ไงอ่ะ
อ้าว
ก็อย่าง
ก็ใช้อย่าง
ก็
นี้ไง
นั้นเนี่ย
พลิกด้านเอาไง
เออ
อ้าวแล้วมันอยู่อย่างนี้แล้วเอามาไว้นี่ได้ไง
ก็อย่างนี้เลยไง
เออก็อยู่นี่ไง
เออ
ศึกษาบ้าง
ไลฟ์ไปวัตเตอร์เบดบ้าง
เออ
เออ
อยู่ฐาน
บัตเตอร์เบดผมเล่นตั้งแต่มันออกมาวันแรกอะพี่
โซความรักสวรรค์ส่วน
ไม่ได้ถาม
บวกแวนสี่พัน
ครับผม แล้วไงต่อครับ
อืม
อื
ความรักสวรรค์
ม
ห้าปีผ่านไป
ไว้บน
เฮ้ย
เออว่ะมันเล่นกับมันเล่นกับเจเนด้านี่ว่ะ
ไว้ข้างบนเหรอ แสดงว่า
มันเล่นตั้งแต่ทุก deck กันแหละ
ตัวนี้ครับคาร์บาสหาหน้าเด็ก
ไม่มัน
ถ้าเล่นแล้วเก่งอ่ะ มันตั้งแต่แองเจิล
โซสองครับ
โนกิเอล
ไงต่อครับ
ฮิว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 
เทคคืออะไรครับว่ามา
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
เทคคืออะไร
อ่านดิครับผมคุณก็อ่านภาษาไทยออกนะครับคุณอาโน อ่านดิครับผมคุณก็อ่านภาษาไทยอ่านภาษาไทยออกนะครับคุณอาคุณก็อ่านภาษาไทยออกนะครับคุณอาโน ผมคุณก็อ่านภาษาไทยออกนะครับคุณอาโน
แต่แต่รีกลับรีกลับ
เขารีกลับมาพี่น้อง
รีทายไปเลย
ช่วงนี้โควิดระบาดนะครับอย่าทำเหมือนคุณอาโนนะครับผม
เมื่อมีเป็นเดรส
ช่วงนี้โควิดระบาดนะครับอย่านวดกันนะฮะ
ข้างบน ที่เด็ก
สนุกแล้วมึงอ่ะ
คิดอะไรอยู่ด้วยแบบด้วย
มึงก็ยังนวดอยู่เลย
ด้วยแผน
มึง
เดี๋ยวนี้
ไทย
ก็นวดกูจังเลยเนี่ย
โซสามอีทายอีทายตามที่เอาตัวออก
ครับพี่น้อง
ไอ้หมามาตบกูดิกูไม่กูขี้เกียจคุมกล้องละ
อีทายสอง
บังคับเลยเหรอ เฮ้ยแข็งแกร่งอ่ะ เฮ้ย retire ได้เลยเหรอว้าว เฮ้ยเก่งอ่ะ
มาร์ทเด็กมึงเด็กไหน
อืม
จีการ์ดครับ
อันนั้นไม่ใช่ของกู
ตีเท่าไหร่
แต่ของใคร
ไม่ได้ ผมดิ
อันนี้ของใครของไอ้มาร์ท
ตีเท่าไหร่ครับจีการ์ด
เออสิบสิบหกครับ
สตอรี่มาอยู่นี่หมดเลย
โอเคโอเค แวนปล่อยครับ
มาร์ทกล่องมึงอยู่ไหน
งั้นปล่อยครับ
ใช้เลยครับ
แก๊งแก๊งกุ้ง
แตนชาท่า
วันนี้กลัวมาแค่เด็กเดียว
กิ้งดองได
พลัง
เอ้ยกระเป๋ามึงอยู่ไหนวะ
ที่เหลือยืมหมดเลย
บอดเถอะ
เออ
ใช่เหรอ
เออ
เกิน
ตีเข้าไหมครับ เข้าไหมเข้าไม่เข้าใช่ไหมครับ
ไม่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 
ตามผมเนาะ บาย สไตล์ฟรีครับ ไปเลย ฟินิกคุง
วัตเตอร์เบด
ใจเย็นมันก็เล่นจังเลยไม่ดีเลยนะเราเนี่ย
ไล่ออกจากแอดมินแม่งฝากด้วย
I am เตะ เอ่อ เตะน้องคนนี้ และ I am คอเกตสามมาลง
เฮ้ย
อะไร
ตรงนี้ จากนั้นนะครับคุณผู้ชม ผมก็จะอัญเชิญบัตเตอร์เบดมาลงตรงนี้ ตกใจไหมตกใจสุดยอดไปเลย เราเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เดบเบดสี่
อีกแล้ว จากนั้นครับสิบเอ็ดตี vanguard เลยครับ
โอ้ตอนนี้เขาไม่ใช้การ์ดเวทมนต์ด้วยนะฮะ
เตะ
เดี๋ยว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 
จากนั้นสิบเอ็ดตี vanguard ดีครับโอ้โห เขาจะการหรือเปล่าตอนนี้เขาการครับแล้วก็ van โจมตี skill ของน้องปิกาจูคุง คาราบาลหนึ่ง หงายนะครับแล้วก็เปิดการ์ดห้าใบแล้ว call ได้ตามจำนวนเฮ้ย จีโซนเปิดห้า call ได้ทั้งหมดสี่ใบครับผม ตอนนี้มีการ์ดใบอยู่นะครับผม call ได้สี่ใบ ผมทับไปเลยแล้วก็ call น้องปิกาจูคุง คนนี้คุง พี จี คุงแล้วก็ เบดิโบดิตุกเดกุกุก้อนคุง
ก็อยากจะไล่ออก
เลโก้เลโก้ไปแล้วมันเลโก้
จากนั้น skill soul ออกดีไหมวะไม่ใช้ดีกว่าไม่ใช่ครับไม่ใช่ พี จี แล้วใช่ไหมครับหรือไง
เข้าเลยพี่
กาดไม่กาดแล้วครับโอ้โห เขาปล่อยแล้วครับเราได้ฮิวแต่ฮิวได้ไหมไม่ได้พลังค่าคนนี้ครับจากนั้นเราได้ขี้สักครั้งหนึ่งก็ยัง
วอร์ด
อย่าไปพูดสิ ต่อจากนั้นเราจะตีด้วยสิบหกครับผมโอ้โหแรงมากเอ้ยไม่ใช่ครับสิบหกแล้วบวกอีก สี่พัน สองหมื่น
เอาให้แน่เอาให้แน่
นี่ได้พี่ทางนี้แหละ
สิบหก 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 สองหนึ่ง สองห้า
เอาเอาเอาให้แน่ดิ
อืม อย่าหาดิฮะ
ทำไมเสียงมันแปลกๆทั้งแปลกๆและคุ้นๆในเวลาเดียวกัน
เขากาดแล้วครับพี่น้องแต่ว่าอีก damage
เลือกเกตต่างเลือกเกตต่างกัน
ครับผมไงต่อครับ
สี่ใบ
ทำไมอ่ะทำไมถึงพูดแบบนั้น กีเซ่เขาแข็งแกร่งมาก
สาม
แข่งแก๊ง
เออกีเซลแข็งแกร่งมาก
แข่งแก๊ง
เราอาจจะแพ้ได้
สี่
ฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะครับคุณผู้ชม กูใช่ไหม
เกตต่างกันสี่ใบ
ใช่แล้ว
ครับผมไงต่อครับ
ถ่ายเสร็จเดี๋ยวพากูไปร้านเครื่องเพชรหน่อยไอออฟฟิศเมท
เอาสองใบบวกห้าพันเอาสี่ใบบวกหมื่นครับ
จะไปหาของใหม่
ว้าว สุดยอดไปเลยอ่ะ จากนั้นนะครับ สองหมื่นห้าพัน โจมตี vanguard ครับผม
ปล่อยครับปล่อย
ไม่มี trigger แน่นอนผมเชื่อมั่นใน
ไปหาของมาทำ
deck ของคุณเห็นไหมครับ
ในงาน
ผมเก่ง จบ turn ครับ
ดอ
มึงรู้ได้ไงว่ามี
งง
stride ยังไงดีครับ
กูค้นมาแล้ว
อ่าทางฝั่งของเอ็งเจเนตอนนี้ครับเขาอาจจะ stride และไล่เป็นบัตเตอร์เบย์นะครับต้องระวังให้ดี เขา soul blast ออกจากเทคไหนครับ
เปิดสาม
stride ฟรีได้ใช่ไหมครับ
ภาคเลยอะไรวะ
ความรักสวรรค์สไตล์
ครับผม
เป็นหรือ
ทำอะไรได้บ้างครับเดี๋ยวบอกด้วยนะ
คาร์บาส ความรักสวรรค์จั่ว
ครับผม เข้า soul ใช่ไหมครับ อืม อื
คิวเพลิวเปลี่ยนความรักสวรรค์เป็นเปิดสอง
ม ครับผมจากนั้น
ไปแปดดอก
ไปใต้เด็กเหรอครับ อืม
ไอ้น้องมึงกลัวหรือมึงใส่กล่อง
อยู่ความรักสวรรค์ ไม่โซ
อ่าโอเคครับ
ไปดอก
ครับผม
ความรักสวรรค์
โอเคครับโอ้โหเขาอาจจะปิดเกมผมได้เลยในทีเดียวต้องระวังให้ดี
ไปดอก
บายไม่อยู่ตรงนี้นะ
อ่า
อืม
ขอบใจมาก เท่าไหร่ครับ
ข้าง
เท่าไหร่ครับผม
สิบหก
มีมีลูกแวนอีกไหมครับ
ไม่มีที่ไม่มี
เพราะฉะนั้นผมจะใช้ ไม่ใช้ text skill ของน้อง
เออเออ
อืม
เอ้ บรรกาศ
ฮ่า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 เข้ามาเลย
คี
เอ๊ะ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 
คีแวน
อืม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แตน
เฮ้ยเอ๊ะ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 
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ต้องอีกลูกหนึ่งแล้ว
ไอ้กดสแตนยังสแตนแล้ว
เอ๊ะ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 
อุ้ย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 
เฮ้ย
คี
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
หมดหมดหมด
หมด
เรียบร้อย
หมดเรียบร้อยออแวนครับพี่น้อง
เรียบร้อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไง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 
โอ้แย่แล้ว
เขาเขาพันข้าง
บอกเลยว่าอาริอาริอาริ
กับพันข้างปล่อยเลยครับพี่น้อง
แวนพี่
เท่าไหร่ครับผม
นี้เก้าเก้าสิบหก
ผมขอกาดด้วยห้าพันบาทครับ
มัดมัด มัด
เทิร์นครับ
ตามผมนะครับสแตน
พี่ พี่พี่กลัวกีเซ่ไหม
ฮะ พี่กลัว
ก็รอ รอกีเซ่ลงก่อน
แต่
อ๋อกีเซ่
จังหวะนี้
วันเดือนปีเกิดอุ้ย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 
อุ้ย
ผมขอ สไตล์ครับ
อืม
ผมขออัญเชิญ
ต้องใช้การเวทมนต์ไหมครับขุดจากสุสานขึ้นมา
ไปกันเถอะ
ลงบูไอไว้ดากอนแม่งเลย
ก็ไปเรื่อยนะวัสเตอร์เบด มาเอากลับเลยไหม ผมใช้การ์ดสี่ใบนี้เข้า
เฮ้ยไม่กู
ผมจะได้ turn หนึ่งเพิ่ม จากนั้นผมอัญเชิญน้องคนนี้ และใช้น้อง critical trigger และเอา critical ยัด soul เข้าไป บวกให้พลังคนนี้สามพัน จากนั้นนะครับคุณผู้ชม ผมจะอัญเชิญบัสเตอร์เบดลงมาตรงนี้ Are you ready?
Yeah.
Yeah กูพูดกับใครเนี่ย สองหมื่นหนึ่งเท่านั้นครับ คาร์บันหนึ่ง
ได้ปะ
ผมเปิด top card สามใบ
ไม่หมดเลย
และเอาน้องรักษาเกเวลาหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือไปใต้
ไม่ได้ใช้ละ
deck
ก็อันนี้
ขอหมื่นห้าเท่านั้นครับ
อันนี้ครับพี่
ตัวนี้จะตีแค่สิบหกครับแต่ว่ามันจะมีอีก
สองใบ อันนี้ก็ไม่กี่ความอยู่
wave หนึ่ง อ่า
ปล่อยเหมือนกัน
เออมอสมิธ
ตอนนี้เขาปล่อยแล้วครับ จากนั้นตีด้วยสิบแปดเอ้ยสิบหกเท่านั้นครับ
กิว
แต่เมื่อตีเสร็จเทคก็จะเกิด
หมื่นครับ
การด้วยหมื่นนะครับ skill ผมเอาตัวนี้
อ่ะมันเหลือเกิน
เออมันไปมาแล้วคอเก็บสองใบ
ไปบาย และ call อีกสองใบที่เป็นเกรดหนึ่ง แล้วก็เกรดสามครับ อย่างนี้ จากนั้น สิบแปด ใช้เทคตัวนี้เมื่อถูก boost มันจะบวกพลัง สองพัน ต่อจำนวนตัวที่
รักษาการเวลาที่อยู่บนสนาม
อ๋อเหรอ โอเค ก็จะเป็น สิบแปด
บวกหมื่น
บวก
บวกหมื่น
บวกหมื่นกลายเป็น สองหมื่นแปดพัน ครับ ไม่รู้
ไอ้คนได้คนอย่างนี้เล่นเกียร์
ก็
สองหนึ่ง สองหก
มือของท่านมีกี่ใบครับผม
สามหนึ่ง
มือของท่านมีห้าใบ
ห้า
<laughs> สามมือสองครับผม
นี่ไงกับการเอา แอล พี จี มาบูทว่ะ
อืม
หล่ออ่ะ คนหล่อก็แบบนี้ครับ
สกิลคอร์สวรรค์
มือของท่านเหลือสามใบชิมิ
ใช่
แต่ยังไม่จบนะครับ เพราะท่านก็น่าจะรู้ดี ว่าผมมี stand trigger
เหรอวะ
stand trig
เออ ก็ดี
เออออแวงเออ ก็ยังดี
เฮ้ยเฮ้ยกล้องเอียงกล้องเอียงไม่ใช่กล้องเอียงเพิ่งสังเกต
เมื่อจบ turn ผม ผมจะใช้ skill
โอ้พี่ปั้นวะพี่ปั้น
stand stand
ไม่
stand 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 จั่ว
สแตน
stand และ
แสดงว่า
หนึ่งสอง
มาถ่ายรายการด้วยบ้างสิ
อะไรนะ
ขอถ่ายรายการด้วยบ้างสิ
โอ้ย skill soul blast ออกหนึ่ง
เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นเล่นกลางกันอยู่ ไม่ไม่ใช่นี่กันอยู่ ใจเย็น
กับผมขอเตะ
ไม่ให้เตะ
เกรดหนึ่งเกรดหนึ่งออกไป
ได้ของ
ได้กล่อง
ใช่ใช่ และอัญเชิญน้อง
เอ้ย
ท่านรู้ combo นี้หรือยัง
งั้นเหรอ
ดูแล้วพี่
หมวกแดงกันนะ
มันแข็งแกร่งมาก
ผมน่าจะตายละตายละ
เข้า soul
พี่จ้าสวัสดีครับ
power call ลงมา ติด skill จากนั้นกับผมขอใช้ skill ของ พี จี ศูนย์ พี จี พี จี
แล้วก็ศูนย์
แล้วก็ศูนย์ ผมขอตีด้วย
แสนสอง
สิบแปดเท่านั้น
แสนสาม
สิบเอ็ดพี่
ต่อจากนั้น
สกิลวอลเทเกอร์
ตีอีกรอบหนึ่งด้วย สิบแปด เท่านั้น แต่เทคก็จะทำงาน ผมเปิด top card ทั้งหมด หก ใบ และผมขออัญเชิญ น้องเอเลนเยเกอร์ลงมา ช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะ
ปล่อย
ตอนนี้เขาจะปล่อยแล้วครับ แล้วเขาอาจจะได้ฮิว
เออ ตาย
โอ้ยกิเซ่ไม่เกิดหรอกกิเซ่ไม่ไหว
จบไปแล้วครับสำหรับคลิปในวันนี้ ขอให้สนุกกับการเล่นนะครับ สวัสดีครับ